ตัดหญ้าครับพี่น้อง ตัดหญ้า น้องผู้นี้ โอ้ย ฮกหลาย มันเบิดครับ น้ำมันเบิด <laughs> น้ำมันหมด ฮอนด้า สี่สโตรก สี่จังหวะ โอ้ยครับ นี่ปุ๋ยพืชสดอย่างดีเลย คลุมต้นกล้วย มื้อนี้หยุดครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดป่าครับพี่น้อง ตัดหญ้าครับ ฝนตก หญ้าคลุมคัก คลุมกล้วย มาพักปุ๋ยพืชสดใส่กล้วยกัน คลุมเงาเขาครับ บักฮุ่ง <laughs> บักพร้าว ปลูกให้นอนๆ แล้วมันให้มันแหงนขึ้นครับพี่น้อง เขาเจ้าว่าให้มันแหงนขึ้นดอกนะ แหงนขึ้นได้หลายเด้อ แหงนขึ้นยังว่าเด้อ เอาหญ้าคลุมให้เขากัน เอาหญ้าคลุมโปกให้เขากัน กระโปก ไม่ตัด ไม่ฉีดหญ้าครับ นะ ตัดเอาครับ จะได้ปุ๋ย จะได้ปุ๋ยใส่ต้นกล้วย ปุ๋ยพืชสดอย่างดีเลย งามหลายครับต้นนั้นเนี่ย เขาเจ้าเอิ้นต้นนี้หยังเนาะ เนี่ย โอ้ย ใช่ไหม ถูนี่ใช่ไหม ใช่ครับ สวัสดีครับก่อน ครับ โอ้ย เด่นอันรถดำทั้งคู่สระ ย่านตกสระอยู่เนี่ย บอกให้ไปเล่นอยู่บุญก็บ่ไป เอ้ย ห่างสายตาบ่ได้เด้อเนี่ย กำลังดื้อ กำลังมึนต่อมลงหั่นก็เรียบร้อยแล้ว ลงสระหั่น มือถือพ่ออันพังย้อนผู้นี้ เพิ่นเข้าไปรีดในป่ากล้วยพุ้น ผู้พ่อนึกว่าตกลงให้ลงสระ ว้าย กระโดดลงงุ้มเลยเนาะ มือถือบ่ได้เอาออกเรียบร้อยแล้ว ซัมซุงครับ นี่ไผ่น้องสร้างมนต์เด้อเนี่ย สร้างมนต์ ติดแล้วครับ ติดแล้ว ติดแล้วจ้า พายุมาติดแล้ว ผู้ใดย่านพายุมา น้ำท่วมกรุงเทพฯก็มาเด้อ ซื้อบ้านตากอากาศไว้เด้อ ที่ดินเหลืออยู่ 3 ไร่ 3 งาน 2 ตารางวาน่ะ เลยป่ากล้วยไปเนี่ยนะ ต้นเขาเจ้าปลูกข้าวโพดท่วมสิสูงท่วมหัวแล้ว ไร่ละ 350,000 มาเอาครับพี่น้อง ดาวน์จัก 300,000 อีก 300,000 ก็ผ่อนเอาสัก 2 ไร่ ครึ่งหนึ่งเขาเจ้าก็ขายครับ มันว่าเกือบ 4 ไร่นะ ขาดอยู่งานหนึ่ง 4 ไร่ เขาเจ้ามีสองงานบ่ มีสองเจ้า คันกำลังทุนบ่พอก็ซื้อจัก 2 ไร่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ขาย 600,000 ว่าซั่นว่านะครับ ครึ่งหนึ่งก็ขายเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็มาหาบ่าววีครับ สิพามาเบิ่งครับพี่น้อง นะ มากางเต็นท์นอน สูดอากาศจักมื้อสองมื้อ ทำในป่านี่นะครับ เนี่ย ของอาจารย์เพิ่นก็มากางเต็นท์นอนอยู่ในป่ากล้วยแหละ มันนี่เพิ่นก็มีบ้านน้อยๆ อยู่แล้ว จะได้ตัดหญ้าให้เพิ่นตั๊วหกคัก ครับผม โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ที่แน่ๆ ก็อย่าลืมติดตามนะฮะ ช่องยูทูบบ่าววีครับนะ สวนเกษตรยุคใหม่บ่าววี สวัสดีครับ